อืม
ทีนี้ทางอสมเองเขาก็มีการบริการแล้วก็มีการตรวจเรื่องของเมาไม่ขับด้วย
อ่า
นะเขามีการตั้งด่านชุมชนเขาเรียกอย่างนี้เป็นการตั้งด่านคัดกรองชุมชนโดยทางด้านนายแพทย์ธเรศนะครับผมอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพท่านบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะตั้งแต่
อืม
ยี่สิบเก้า ธันวาแล้วไปจนถึง สี่ มกราเนี่ยนะครับผมทางกระทรวงสาธารณสุขมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับมีการให้พี่น้องอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ยนะครับผมร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยนะครับทำการประเมินแล้วก็คัดกรองผู้ที่ขับขี่ที่อาจจะมีอาการมึนเมาสุรา
อืม ครับ อืม
นะนะครับผมคือง่ายๆคือตั้งด่านเพื่อคัดกรองผู้ที่อาจจะมึนเมานะครับเขาตั้งเป้าไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้ยอดของอุบัติเหตุและยอดของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นศูนย์
ไม่พร้อมแล้ว เยี่ยม
นะครับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับโดยเขาแนะนำวิธีการในการเช็ค
อืม
อ่าวิธีการในการตรวจสอบว่าบุคคลนี้เมาหรือเปล่า
ยังไง
อ่าอย่างแรกเลยก็คือให้แตะจมูกตัวเองก่อนนี่แตะจมูกตัวเองอย่างนี้
แล้ว
เสร็จแล้วยืดแขนไปข้างหน้าแล้วชี้นิ้วออก
อ่า อ่า
อ่าเสร็จแล้วงอศอกและเอานิ้วมาแตะปลายจมูกตัวเองอีกครั้งโดยไม่ลืมตา
งอศอก ไม่ลืมตา
อ่ะไม่ลืมตาแล้วแตะอย่างนี้ใช่อย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยอีกครั้ง
คือหลับตาเหรอ อ่า อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ถ้าคนเมาทำไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าคนเมาเนี่ยเขาจะไม่สามารถแตะจมูกตัวเองกลับมาได้
จริงเหรอ
อืมอันนี้อันนี้ที่เขาบอกมานะครับอย่างที่สองก็คือเดินแล้วหันยืนตัวตรง
ผม โอเค อืม
เดินแล้วหันยืนตัวตรงเดินสลับเท้า
สมมุตินี่คือเท้านะฮะ เดินอย่างนี้ ปึ๊บ
อ่า
ปึ๊บ
อ่าใช่อ่าเดินเหมือนนางนางแบบเดินอย่างเงี้ย
ปึ๊บ ซึ่งจะบอกว่ามีคนเมาบางคนชอบเทสวิธีนี้
อ่า
ถามว่าเมาไหมไม่เมาไปหาขอบฟุตบาทเดิน สักพักล้มแอก
อ่า <laughs> อ่าเขาบอกว่าให้เดินเนี่ยเนี่ยชิดชิดอย่างเงี้ยนะครับเก้าเก้า
คือ เราลุกขึ้นมาเดินบนโต๊ะไม่ได้ใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ไม่ได้เรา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 จำลองให้ดูเก้าเก้าเก้านะ
โอเค อ่า
ถ้าไม่สามารถเดินให้ส้นเท้าเนี่ยชิดปลายเท้าได้ตลอดทางเนี่ยนะครับแล้วแบบเออเซหรืออะไรเงี้ยแสดงว่าอาจจะเมาสุรา
อืม อันนี้ผมรู้เพราะว่าคนที่เมาบางทีเนี่ยมันจะเสียการทรงตัว บางคนเดินโยก
อืม
บางคนเดินแล้วแบบไปซ้ายไปขวาการจะเดินเป็นเส้นตรงแบบนี้มันจะทำให้เสียการทรงตัวแล้วมันจะเซล้มได้
เออเออ อ่า นะครับอีกอย่างหนึ่งให้ยืนขาเดียวอ่ายืนขาเดียวยืนตัวตรงก่อนแล้วยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นนะครับผมประมาณสิบห้าเซน
อืม อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วให้เริ่มนับเหมือนทหารนับอะประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จนครบสามสิบวินาที
อืม
นะครับหากว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยพอเราวางวางเท้าลงเนี่ยครับปรากฏว่าถ้าเราเซหรือเขย่งหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยพยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าก็อาจจะเมาสุรา
อ่า อืม อ่า ถูกต้อง
นะครับนี่คือวิธีที่ทางพี่น้องอสมที่เขาจะมีการตั้งด่านคัดกรองชุมชนนะครับแล้วก็จะคัดกรองเบื้องต้นสำหรับบุคคลที่อาจจะเมาสุราได้
อืม เพราะต้องบอกว่านี่คือด่านคัดกรองชุมชนเบื้องต้นนะครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าท่านไปเจอการคัดกรอง
ใช่
หรือว่าการตรวจของทางตำรวจแล้วเขาให้เป่าแอลกอฮอล์ อันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ
อา อ้าว แล้วถ้าพี่น้อง อสม. คัดกรองแล้วเจอ จะทำยังไง
อืม
จะปล่อยกลับหรือจะอะไรยังไงอย่างนี้ต้องบอกว่าทาง
อืม
อสม. เขาจะให้นั่งพัก และให้ประเมินซ้ำทุกๆ สามสิบ นาทีจนกว่าอาการจะปกติ
อืม คือไปไหนไม่ได้
แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นเลย เขาก็จะติดต่อญาติให้มารับกลับนะครับ
อืม อืม ถูกต้อง
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก